นักเตะของ GD นะครับ วันนี้ผมได้เซ็นนักเตะหนึ่งคน คนนั้นคือยุทธ69 จากคาซ่านะครับ
ลงมาดีกว่าขึ้นไปไหม
มีความรู้สึกยังไงถึงได้ย้ายมา GD ครับผม
GD คือผมคิดว่าการย้ายไปครั้งนี้ฮะ GD ให้ความสำคัญกับผมมาก เพราะว่าอย่างน้อยผมไปนี่
คุณคือเนื้อร้ายของคาซ่าครับคุณไม่น่าทำ
ไอเนี่ยครับตัวที่ไล่ผมออกครับ
คุณไม่น่าทำกับพวกเราแบบนี้ครับ
ผมไม่ได้ต้องการจะย้ายครับ แต่ผมโดนบีบครับ
นี่
จากประธานสโมสรบีบผมออกมาครับ
ถีบออกกล้องเลยป่ะ
ผมคิดว่าการมากับโกลเด้นดิครั้งนี้ผมจะมาหาประสบการณ์ใหม่ๆครับ เพราะสิ่งที่ว่าโกลเด้นดิให้ส่วนเติมเต็มกับผมครับ
จูดาสครับจูดาส
อย่าไปฟังครับคนอื่นอย่าไปฟังครับ ใครจะว่าผมไงผม ผู้หญิงคือไม่ใช่ส่วนสำคัญนะฮะ แต่ก็เป็นอยู่ในใจผมลึกๆอยู่แล้วครับ
ผมว่าตอนนี้ GD ขาดตับขวานะครับแล้วผมว่ายุทธเป็นคนคนหนึ่งที่มาส่วนเติมเต็มของ GD นะครับ GD ปีนี้ GD แข็งแกร่งขึ้นแน่นอนครับ เยี่ยม
ผมบอกได้คำเดียวนะครับ ปีนี้ไม่ว่าทีมไหนๆ ผมไม่ยั้งครับ โดยเฉพาะคาซ่า ผมเอาคุณคืนแน่ๆ
โดยเฉพาะทีมอะไรนะครับ
เดี๋ยวมันโดน